สวัสดีครับคุณผู้ชม นี่คือรายการ Bad Talk รายการที่ตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่อง Bad Bad ในชีวิตของพวกเรา คุณเคยไหมครับที่ตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่ง แล้วรู้สึกว่าชีวิตเรานั้นช่างว่างเปล่าเสียเหลือเกิน เราต่างพยายามทำมาหากิน แต่เราก็มีเงินไม่เคยพอใช้ เรามีความรัก แต่ทุกความสัมพันธ์มันก็ช่างเต็มไปด้วยปัญหา เรามีเพื่อน แต่เราก็รู้สึกโดดเดี่ยวอยู่เสมอ เพราะเรารู้ว่าลับหลังเขาก็นินทา เรามีความฝันอันยิ่งใหญ่ แต่เราก็ไม่ได้ทำมันสักที และพอฮึดลุกขึ้นมาจะทำ เราก็หมดแรง เรารู้สึกว่าโลกนี้ช่างเต็มไปด้วยเรื่องใจร้าย เรามีเรื่องมากมายในใจ แต่เราก็ไม่รู้จะพูดกับใคร เพราะไม่มีใครเข้าใจเราเลย เราอยากกอดและบอกรักคนใกล้ชิด แต่เอาเข้าจริงๆ เราก็แสดงออกไปไม่ได้ เราโกรธสิ่งต่างๆไปหมด เราเศร้า เราเหงา และเราก็เริ่มท้อ สุดท้ายเราก็ถามตัวเองว่า นี่หรือคือชีวิตของเรา ชีวิตที่เขาว่ากันว่าแสนสวยงาม แต่ทำไมกับเรามันไม่ใช่เลยล่ะ เราถามตัวเองว่าที่ผ่านมามันผิดพลาดไปตรงไหน ซึ่งถามเท่าไหร่ มันก็ไม่เคยมีคำตอบ ครับ เรื่องแบดแบดพวกนี้ ผมเองก็เจออยู่ทุกวันไม่ต่างกับคุณหรอกครับ และนี่คงถึงเวลาแล้วที่เราจะไม่ปล่อยให้มันเลยผ่านไป เราจะพูดถึงมัน พูดและคุย คุยและพูด พูดออกมาให้หมด พูดโดยไม่ต้องสนใจอะไรอีก เพราะนี่คือรายการ Bad Talk ชีวิตดีไม่ต้องดู แค่ชื่อก็บอกแล้ว นี่แม่งทีมเกรียนทีมแน่นอน
<laughs>
มันคืออะไร
ผมกับบอยแบนด์ไม่ได้มี
ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
บาดหมางอะไรกัน
คลิปแรกของเฟ็ดเฟ่มันเกิดขึ้นได้ยังไง
คลิปแรกนี่เกิดจากความตั้งใจเลยครับก๊อปปี้ก็คือบอกว่าก๊อปปี้ครับ
อ่าอ่า
คือ jackass ครับคนในสังคมแบบชอบแบบว่าพอใครบอกว่าตัวเองเป็นคนดี
ล้อคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ย
ครับ
โดนด่าบ้างไหม
World full of innocent people, people with nothing left. World full of strange people, people with strange minds. Why do I have to stay, stay in this strange world? Why do I have to feel down, feel down for this strange world? One single moment betrayed a million different meanings. Moment that you stop pleasing with your own strange idea, I will stop feeling down. Why do I just have to come with any other idea?